สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้คุณครูเอกครูศุภกิจ รั้งแท้นะครับ ก็จะมาสอน ในเรื่องของความรักและความผูกพันในครอบครัวนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ของ ในชั้นป.1 นะครับ ในเรื่องของวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ เป็นไงบ้างครับกับการเรียนในเรื่องของอวัยวะภายนอกนะครับ คุณครูเอกคิดว่านักเรียนคงจะทำใบงานได้นะครับ เอาละครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของครอบครัวนะครับคำว่าครอบครัวหมายถึงอะไรนะครับ ครอบครัวเนี่ยหมายถึง บุคคลที่อยู่ด้วยกันนะครับ ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ ดังนั้นนักเรียน จึงต้องมีคุณธรรม ในเรื่องของการปฏิบัติต่อสมาชิกในครอบครัวนะครับ 1. ความกตัญญูกตเวทีนะครับ หมายถึงอะไรก็คือ หมายถึงการแสดงการตอบแทนพระคุณนะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่นการเคารพผู้อาวุโสกว่า การให้เกียรติ การเชื่อฟังคำสั่งสอน และก็การตอบแทนพระคุณของ ผู้ที่มี บุญคุณกับเรานะครับ 2 ก็คือมีจิตสาธารณะนะครับ ก็คืออะไรช่วยงาน ที่เราสามารถช่วยได้นะครับ นักเรียนชั้นป.1 ก็สามารถที่จะอะไรบ้างเช่น การเก็บขยะ กวาดขยะ การจัดรองเท้าที่บ้าน การช่วยพ่อแม่ล้างจาน การดูแลน้อง การไม่ทำให้บ้านรก แบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อไป 3 ความเป็นไทย รักความเป็นไทยก็คือ คนไทยมีเอกลักษณ์ที่สำคัญนะครับ ก็คือการไหว้ ดังนั้นถ้านักเรียนสามารถไหว้ได้อย่างเป็นระเบียบสวยงาม น่ารัก นะครับ นั่นก็เป็นการตอบแทนพระคุณท่านได้เหมือนกันนะครับ การไหว้หนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นการแสดงความรักความเป็นไทยนะครับ ความกตัญญูกตเวทีก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูความรักและความผูกพันในครอบครัวนะครับ มีองค์ประกอบหลายอย่างมากนะครับ 1นะครับ พ่อแม่ควรดูแลใจใส่ลูกหลานนะครับ ด้วย ด้านการศึกษานะครับของลูก นะครับ ควรที่จะศึกษาหาความรู้ให้ลูก ว่าการศึกษาแบบนี้สมควรจะต่ออะไรได้บ้างนะครับ 2. ผู้ปกครองมีหน้าที่อบรมสั่งสอนบุตรหลานลูกหลานให้เป็นคนดีนะครับ ดีก่อนเก่งนะลูกครับ นะครับอย่าเก่งแล้วไม่ดี นะครับ ต้องไปควบคู่กันนะครับ ให้เป็นคนดีก่อน นะครับ แล้วค่อยเป็นคนเก่ง คนเก่งแล้วไม่ดีก็จะกลายเป็นคนขี้โกงนะครับ ดังนั้นถ้าทุกคนในโลกนี้เป็นคนดีหมดจะไม่มีขโมยนะครับ ดังนั้นก็ต้องฝากผู้ปกครองด้วยนะครับ ฝากนักเรียนด้วยนะครับ 3. สมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่สามัคคีกันไม่ทะเลาะกันนะครับ ถ้าว่าเราทุกคนรู้จักหน้าที่ของเรานะครับ เรา อยู่ด้วยกันด้วยเหตุผลนะครับ สมาชิกในครอบครัวก็จะมีความสุขนะครับ ต่อไปสมาชิกในครอบครัวมีสายเลือดเกี่ยวเดียว สมาชิกในครอบครัวมี ความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือดนะครับ ก็คืออะไร ก็คือลูก ก็ต้องมีพ่อแม่นะครับ พ่อแม่ก็ย่อมมี สายโลหิต นะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็นสายเลือดเดียวกันนะครับ เช่นเราไปอยู่กับปู่หรือเราไปอยู่กับย่าอยู่กับตายายอยู่กับพ่อแม่อย่างเงี้ยครับ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ ต่อไปสมาชิกในครอบครัวได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะครับ เช่นอะไร เช่นการไปเที่ยว การทำบุญตักบาตร การอะไร การพากันไปเล่นน้ำทะเล ประเพณีสารทเดือนสิบได้ไปพบปะพี่น้องญาติกันนะครับ อะไรกัน วันเกิดจัดงานวันเกิดที่บ้านเลี้ยงกันกินหมูกระทะ นะครับนั่นก็ดีนะครับ ต่อไปสมาชิก ในครอบครัว ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ก็คืออะไรมีอะไรก็แบ่งปันกัน นะครับ ให้ความรักความสามัคคี นะครับ มีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับทีนี้ข้อต่อไป การได้มีความรักความผูกพันในครอบครัวล่ะครับคุณครู ถ้าไม่มีความรักความผูกพันนะครับ ปัญหาจะเกิดมากมาย เช่น พี่กับน้องแย่งของเล่นกัน ครอบครัวทะเลาะวิวาทกัน พ่อแม่แม่ก็ต้องทำงานบ้านคนเดียวนะครับ บางคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยงานบ้านเนี่ยไม่ใช่งานของผู้ชาย ผู้ชายมีหน้าที่แค่ออกไปหางานทำ กลับมาก็พักผ่อนได้ ผู้หญิงต้องทำงานบ้านอย่างเดียวนะครับ สมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทุกคนทั้งพ่อทั้งแม่ต้องช่วยกันนะครับ ในเรื่องของทุกๆอย่าง ดังนั้นถ้าเราเป็นลูกอะไรที่สามารถช่วยพ่อแม่ได้ก็ช่วยซะนะครับ จะลดภาระของแม่ที่เหนื่อยอยู่ก็ให้น้อยลงนะครับ ครอบครัวไม่มีความสุขเห็นไหมครับ ครอบครัวไม่มีเวลาทำกิจกรรมด้วยกันนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเราอยากมีครอบครัวที่มีความสุขนะครับ อันดับแรกเราต้อง ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะครับ เป็นลูกที่ดี เป็นพี่ที่ดีนะครับ แล้วก็ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้างที่เราสามารถทำได้นะครับลูก แล้วอะไร แล้วก็หาเวลา นะครับที่จะอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมพร้อมๆกัน บางทีไม่ได้ไปเที่ยวหรอกนะครับ ก็กินข้าวพร้อมกัน นะครับ พูดคุยด้วยกันดูหนังด้วยกันนะครับ ไปทำบุญด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมีความสุข ทีนี้คุณครูเอกเสร็จละ นะครับ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เลยนะครับคุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานนี้ใบงานเดียวนะครับ2สัปดาห์ นะครับก็คือ ใบงานที่2คือความรักและความผูกพันในสมาชิกในครอบครัวครับให้นักเรียนวาดภาพระบายสีสมาชิกในครอบครัวของนักเรียน นะครับให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกว่านักเรียนเนี่ยมีคุณธรรมอะไรบ้างนะครับนักเรียนก็เอาสักอย่างก็ได้อย่างเดียวก็ได้นะครับ นักเรียนวาดเลยครอบครัวของฉันไปทำกิจกรรมอะไรนะครับสมมุติ ว่ามีความรู้ก็อาจจะช่วยอะไร เอาน้ำมาให้แม่หรือว่า จิตสาธารณะคืออะไรกวาดขยะนะครับความรักความเป็นไทยก็อาจจะไปทำบุญไปวัดอะไรแบบนี้นะครับให้นักเรียน ทำให้สวยงามนะครับในรายงาน10คะแนนนะครับลูกดังนั้นคุณครูเอกก็อยากให้นักเรียนทุกคนได้คะแนนง่ายๆนะครับขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะครับแค่วาดภาพสวยๆมาให้คุณครู นะครับ ก็สำหรับวันนี้คุณครูเอกก็ขอจบ การสอนในหน่วยที่2นะครับในเรื่องของความรักและความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ